ทิวลิปหน้าบ้านรดน้ำต้นกล้าต่อเหล่าต้นกล้าเคลนะขนของไปปลูกผักกันค่ะตัดผมใหม่ค่ะตัดเจอหน่อไม้นะคะนู่น ยอดผักหนามพอแล้วเอาไปแค่พอกินพ่อบ้านนะคะมาหัก อ่อนๆก็ยังเจอนะคะ อยู่ไหนป้า เหงาเหรอ ปลูกตะไคร้กันค่ะเติบโตนะ เป็นดงเลย
ได้มา
ตึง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 หัวคาบุ หั่นหน่อไม้ไปต้มก่อนแห้งค่ะ ทำให้เป็นแบบชิ้นนี้
สวัสดีค่ะ เช้านี้แม่ก็ตื่นแต่เช้าเลยนะคะ มาทำโอเบนโตะข้าวกล่องให้เอมม่าจัง วันนี้ก็เป็นข้าวกล่องหมีแพนด้า และเมนูเนี่ยก็ทำเป็นเมนูง่ายๆที่เอมม่าจังชอบ และก็มีมะเขือเทศมีบรอกโคลีก็ใส่ทั้งข้าวแล้วก็กลับไปให้เต็มกล่อง เดือนนี้มีวันที่ต้องทำข้าวกล่องไปให้2วัน และนี่ก็เป็นข้าวกล่องเอมม่าจังที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว กลับมาก็กินหมดเกลี้ยงทุกครั้ง เสร็จแล้วก็ห่อกล่องข้าวแล้วก็เตรียมไปปลุกลูกแต่งตัวไปโรงเรียนกันค่ะ
ไปโรงเรียนไหมคะ ทิวลิปหน้าบ้านตอนนี้ก็ยังบานอยู่นะคะนี่มากดอกใหญ่มาก รดน้ำต้นกล้าต่อนะคะ อันนี้เป็นต้นกล้าคาบุ นี่ต้นพริก นะคะลูกไปแล้วเนี่ยอย่างแรกเลยต้องมาดื่มกาแฟก่อนนะคะ แม่มาจะแจ้งว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปแรกเลยที่ทำเป็นคลิปแนวตั้งแบบนี้นะคะเพราะว่าถ่ายวิดีโอหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถตัดเป็นคลิป short ได้ด้วยนะคะก็สามารถดูคลิป short ได้ที่หน้าช่องนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการลองดูก่อนนะคะถ้าโอเคเนี่ยก็จะทำเป็นคลิปแนวตั้งแบบนี้ไปนะคะยังไงก็ฝากด้วยนะ มานั่งแยกต้นกล้ากันต่อนะคะนั่งแยกต้นกล้ากันต่ออันนี้แยกไปหลายหลุมแล้วนะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหล่าต้นกล้าเคลนะคะ ที่ปลูกไว้เองที่เพาะเมล็ดไว้เองนะคะ ไปขนของไปปลูกผักกันค่ะ แถวบ้านก็เริ่มแบบไถนาแล้วนะคะ
ちょっと短くなったね。
かわいい。
かわいいね。
はい。
いや、
ตัดผมใหม่ค่ะตัดผมใหม่
食べてきたな、ご飯。
มาดูหน่อไม้นะคะ อันนี้คือเหมือนใบเตยมาก แต่ไม่มีกลิ่นอ่ะ เจอหน่อไม้นะคะนู่น หน่อไม้ นี่ นี่ก็ทาราโนเมะนะคะ ทาราโนเมะผักหนาม นี่นะคะ ยอดผักหนาม ยอดผักหนามนะคะ โตๆหมดแล้ว นี่ จริงก็ขุดไปให้มันลึกกว่านี้ได้นะ มีอีกนะ มีอีก ไม่ได้เก็บนะคะ พอแล้วเอาไปแค่พอกิน อันนี้ก็เหล่าต้นกระเทียมป่าของเรา ปีหน้าจะมีกระเทียมป่ากินเยอะเลย นี่ก็เป็นซุ้มกีวีของเรานะคะ อันนี้คือพ่อบ้านนะคะ มาหักต้น ผักกูดออกไว้นะคะ ให้เหลือเพียงหนึ่งก้านเขาจะได้ ขึ้นใหม่ให้เก็บกินวนไปนะคะ อ่อนๆหักง่ายมาก นี่นะคะ ยอดอ่อนๆหักง่ายมาก <laughs> ลองดูนะ พ่อปู่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยให้เด็ดแล้วก็ เหลือใบไว้ใบหนึ่งนะคะ จะขึ้นใหม่ก็ลองดูว่าจะขึ้นไหม ไม่รู้ว่าเรามาเด็ดกันช้าไปหรือเปล่า ขอให้ขึ้นใหม่นะ เนี่ยเขาก็จะแบบ มีรากอยู่ลึกใต้ดินแบบนี้นะคะ ช่วงหน้าหนาวเนี่ยเขาก็ ใบก็จะแบบแห้งเหี่ยวไปนะ ก็จะเหลือแต่ตออย่างนี้ไว้ใต้ดินนะคะ ถูกหิมะทับถมก็ไม่เป็นไร พอหมดหนาวก็แตกกอขึ้นมาใหม่ให้เราเก็บกินนะคะ อันนี้ก็เป็นอุโดะนะ อร่อยมากอุโดะนี่ก็อีกหนึ่งผักโปรดนะคะ เดี๋ยวรอต้นเขาโตๆแล้วเนี่ยมาเก็บยอดไปกิน ร้อนไหม
ลอง
เท่าไหร่
นิดหน่อย
<laughs> ร้อนมากเหรอ <laughs> ร้อนมาก
นิดหน่อย
อ่อนๆก็ยังมีนะ อ่อนๆก็ยังเจอนะคะ นี่ อ่อนมาก อย่างเงี้ยอร่อยมาก อยู่ไหนอะ อยู่ไหนป้า <laughs> หาป้าไม่เจอ <laughs> โดโกะกับกันหน่อย ส่วนอันนี้นะคะ ก็กินได้ฟูกินะคะ นี่ กินก้านแบบนี้เลย ลอกออกนะคะ แล้วก็เอาไปทำเมนูญี่ปุ่นได้ นี่ ได้ผักกูดยอดอ่อนๆไปทำเมนูอร่อยอร่อยแล้ว อ่อนๆเลย เหงาเหรอ มา นี่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ใช่นะเนี่ยโล่งๆเนี่ย
いい
ว้า มันหวานของเรานะคะ ใบดูซีดๆอ่ะ โปโปะนะคะพาวๆของเราแตกใบแล้วนะ นี่แตกใบอ่อนแล้ว รอดแล้วนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นเผือกญี่ปุ่นนะคะซาโตอิโมะ
枯れてきた。
นี่นะคะ หลักฐานว่ามีทานุกิแน่นอน รอยเท้า มาแล้ว หู ขยันมาก ปลูกตะไคร้กันค่ะ 5 ต้น มีราก ใส่ปุ๋ยคอกด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เติบโตนะ ลูกพรุน ลูกพรุน ไม่รู้ว่าจะได้กินกี่ปีนะ แต่ว่าปลูกไว้ก่อนนะคะ มีพื้นที่ก็ปลูกไว้ก่อน ให้ลูกให้หลานได้นะ นะ ข้างใน เป็นดงเลย นายมกันเลยนะคะ เหนื่อย ไปกลับบ้าน
ただいま。
โอเคดี ตึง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 อ้าว
待って。かゆい。
ตึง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 คาวาอิตึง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 
กลับมาบ้านก็ยังมาต่องานสวนอีกนะคะ คือเอาจริงๆนะ มีอะไรให้ทำจนแบบเข้านอนนะคะ ไหนจะตัดคลิปพากย์เสียง <laughs> เยอะไปหมด แต่มันก็ดีอย่างหนึ่งคือ มันไม่เหงา มันอยู่ต่างแดนแต่มันไม่เหงา และปลูกผักเนี่ยเป็นอะไรที่ชอบมากนะคะ มันก็เลยเหมือนทำอะไรที่ชอบก็ เหนื่อย แต่ว่าเวลานอนหลับเนี่ยมันก็เหมือนแบบ ความเหนื่อยก็หายไปวันรุ่งขึ้นก็รีสตาร์ทใหม่อีกครั้งนะคะ เราจะใช้กระถางอันนี้นะคะ ต้นผักกาดเนี่ยเราก็จะเอาออก โอ้ยดอกมันเยอะเลยอะ ดอกเยอะเลย บางคนเขาก็กินกันนะ แต่ว่าทำเมนูไม่เป็นนะคะ ก็ ถอนทิ้งแล้วกันเนาะ ออกทุกดอกนี่ หัวคาบุ ออกดอกจ้า
ก็เอากลับมาล้างนะคะ ไม่ได้ฉีดยาอะไรนะคะ พอปลูกก็ ล้างได้แบบสบายใจเลย แอบขนลุกตรงนี้ปะ ว่าเหมือนชิเมโจไดนะ เนี่ยเหมือนหนอนเลยตรงเนี้ยขีดๆอะ
พ่อบ้านก็จะต้มใส่อันนี้นะคะพ่อบ้านบอกว่าเป็นเบกกิ้งโซดานะคะ เราก็จะล้างหั่นหน่อไม้ก่อนนะคะ หั่นหน่อไม้ไปต้มก่อน ลดความขมนะคะ ก็ต้มประมาณ 30 นาทีถึง 40 นาทีนะคะ อันนี้พ่อบ้านก็ต้ม 3 ลิตร ก็ใส่ทั้งหมดนะคะ ก็มีน้ำ มีเบกกิ้งโซดานะคะ แล้วก็มีพริกแห้งค่ะ จากนั้นก็ใส่ทุกอย่างแล้วเนี่ยก็ค่อยเปิดเตานะคะ
นี่นะคะ หลังจากที่ต้มแล้วเนี่ยก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ อ่อนมาก พ่อบ้านเขาต้ม หน่อไม้กับเปลือกไปด้วยนะคะ สีของเปลือกก็เลยลงมาตามนะคะ อ่อนมากนะคะ ลองชิมแล้วหวานสดมาก
ส่วนผสมนะคะก็มีคัตสึโอะดาชินะคะ ปลาซาบะกระป๋อง โชยุ น้ำตาลนะคะ แล้วก็นิฮงชูนะคะ เหล้าสาเกญี่ปุ่นค่ะ อันนี้ก็มาใส่ปลาซาบะกระป๋องนะคะ ใส่ลงไปทั้งน้ำเลยค่ะ แล้วก็ทำให้เป็นแบบชิ้นเล็กๆนะคะ นี่นะคะก็ได้แล้ว อร่อยมากนะคะ ลองชิมดูแล้ว ผักกูดนะคะ ก็เป็นเมนูพ่อบ้าน มายองเนสโชยุนะคะ แล้วก็ใส่ปลาคัตสึโอะนะคะ อร่อยนะ อันนี้ก็คืออร่อยหวานมากนะคะ แบบหวานผักกูดมาก นี่ อีกหนึ่งเมนูนะคะ ก็เป็นน้ำพริกไข่เค็มนะคะ แล้วก็เซตผักต้มแบบนี้นะคะ ก็มีหน่อไม้ มีผักกูดนะคะ มีผักชีที่สวนดอกผักกาดนะคะ แล้วก็มีเมนูนี้ของพ่อบ้านนะคะ เป็นสลัดมักกะโรนีนะคะ
いただきます。
ร้อนไหม
うん、ลอง โอ้うまい。อร่อยอร่อย
อร่อยเหรอ
อร่อย
แน่เมื่อกี้กินอร่อย
อร่อยมาก อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยนะอืม
ได้ลูกสาวกลับมาแล้วนะคะ <laughs> โอเคดี
ただいま
เหนื่อยไหมคะ
มาก
ไปเปลี่ยนชุดมาแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสิ
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
最後まで見てくれてありがとうございました。
ありがとね。